เปิด เอายกปักเข้าให้เรียบร้อย เสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าโนกกระทืบมาเรียบร้อยโอ้ หนึ่งต่อสิบนะครับห่างกันเก้าเก้าแต้มนะครับอยู่ที่ฝั่งพม่าจะ เสิร์ฟเป็นแต้มหรือไม่ต้องดูที่เจ้าโน่นะครับเป็นฝ่ายส่งลูก เอาปั่นมาอีกแล้วเจ้าหนึ่งเปิดหัว เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย สิบต่อหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับสิบเอ็ดต่อหนึ่งแล้วครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับเอาปั่นสกรูมาแล้วเปิด สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ยังอยู่นะครับยังล็อกอยู่นะครับฝั่งพม่าลูกปั่นพม่าต้องทำงานนะครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับ เอาเปิดเอาหยองยกเข้ามาเจ้าโน่ปักเข้าให้ เอาแล้วครับครูกล้องแตกแล้วครับมาแล้วหนึ่งแต้ม เป็นสองต่อสิบเอ็ด ลูกเสิร์ฟเจ้าโน่ต้องเป็นแต้มเท่านั้นนะครับโอกาสถึงจะมีไล่ทัน สองต่อสิบเอ็ด สองต่อสิบเอ็ดนะครับ
พลิกได้กูยกให้ไปเลย พลิกได้อาชีพเลยสองพัน
สิบเอ็ดต่อสอง เอาแล้วครับ
เสิร์ฟดีเกิน เสิร์ฟคนละอย่างกันเลย
เอาเปิดหนึ่งเอาหยองยกเข้ามาเจ้าโนบ ปั่นไม่แล้วเอาเปิดเขาเอาแตก เอาแล้วครับเจ้าหนึ่งแตกเข่าแล้วครับได้ สามต่อสิบสองเอาเปิด เอาแล้วครับ อยู่ที่เจ้าโน่ปักเข้าให้ เอาเปิดเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เปิดเอา เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าโน่ปักเขาให้ เอาแล้วครับ เอาเปิด เอาโยก ปักเขาให้เรียบร้อย สิบสองต่อหกเกมไม่เกม เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หกต่อสิบสองเอาปั่นมาเปิด โอ้โห เจ้าหนึ่งแตกข้ามไปนะครับได้นะครับ เพราะตะกร้อฝั่งนี้ข้ามได้สองคนนะครับ ฝั่งพม่าเดินสายต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดคือจบเกมนะครับสิบสองต่อหก พม่าต้องล็อกร้อยนะครับ เกมไม่เกม เอาละครับลูกเสิร์ฟของ เสี่ยนกบุรีรัมย์นะครับเสิร์ฟติดเน็ตบ่อยนะครับ เอาละครับเกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อหก ฝั่งพม่าต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับถ้าพลาดคือจบเกม เกมไม่เกมสิบสองต่อหก เอาละครับ ลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้ ฝั่งเสี่ยนกเสิร์ฟติดเน็ตนะครับ ถ้ายืดเยื้อนะครับ ถ้าฝั่งพม่าเป็นแต้มมาเรื่อยๆจะกดดันฝั่งบุรีรัมย์ทันที หกต่อสิบสองปั่นมาอีกแล้วเจ้าหนึ่งเปิด เอายก ฝั่งขุนโจรมวยป่าต้องเสิร์ฟวัดเท่านั้นนะครับ เสิร์ฟวัดเพื่อหวังผลเป็นแต้ม ต้องเสิร์ฟให้ข้ามนะครับโอกาสเป็นแต้มมี สิบสองต่อหก เกมไม่เกม จบเกมนะครับ บุรีรัมย์เดินสายเอาชนะ พม่าเดินสายไปด้วยสกอร์สิบสามต่อหกนะครับ